สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วค่ะกับสาวอุดรคือเก่าเป็นจั่งใดหายหน้าหายตากันไปโดนหนูบ่ได้เฮ็ดคลิปมาหลายมื้อแล้วค่ะ มื้อนี้ว่าติมื้อนี้หนูสิไปหยังมื้อนี้หนูสิมาแต่งหน้าแต่งหน้าอันนี้หน้าสดหนูเด้อนี่หน้าสดๆของสาวอีสาน อ้าวก็ภูมิใจเนาะจะเป็นเกิดมาเป็นสาวอีสานค่ะมื้อนี้หนูสิไปหาหมอซั้นดอกว่าหนูบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อแล้วค่ะก็คิดฮอดพี่น้องคือเก่าหั้นล่ะบ่ได้คิดบ่ได้เฮ็ดคลิปเกือบเป็นอาทิตย์แล้วเดะนี่เบิ่งพู้นเดะแนวจกครีมหนูที่จริงมันก็มีแนวจกครีมอยู่ดอกว่าเดี๋ยวเอามาจกก่อน อันนี้ครีมทาตาทาทั่วไปหั้นล่ะมื้อนี้หนูสิพามาแต่งหน้าแต่งหน้าสไตล์สาวอุดร หนูคิดฮอดหนูก็หาแนวมาเฮ็ดให้เบิ่งมาเว้าสู่กันฟังซื่อซื่อนี่ล่ะ หนูมื้อนี้หนูหยุดงานหนูสิไปหาหมอหนูสิไปตรวจสุขภาพประจำปีค่ะมันหนาวแหมมันลมมันหนาว มันหนาวลมนึกว่าแม่นเรือนสิพังหลังคาสิพังเด้อเดี๋ยวนี้ ค่ะอันนี้ก็ครีมบำรุงธรรมดา หนูไปได้เครื่องสำอางลิปสติกมาซั้นดอกทาสองเทื่อ แนวทาขอบปาก แนวทาขอบปากมาทาสองเทื่อ เอามันคือหมดไวแท้หนูอยากสิถาม เขาให้ซื้อมาทาแค่สองสามเทื่อเท่านั้นนะ แนวทาขอบปากแหม หนูละงึด อันหยังสุกี้มันงืกงืกงืกอยู่เนี่ย มื้อนี้หนูสิไป หาหมอไปตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ เบิ่งอันที่สิมาบอกฟังอันนี้นะมันเป็นครีมทาคล้ายๆมันเป็นครีมแบบสำหรับเราแต่งหน้านะมีบวกกันแดดนำอันนี้มันเป็นของเกาหลีเด้อหนูได้มาแต่ตอนหนูไปเที่ยวนิวยอร์กกับเจมส์นะหนูเลยได้มาทาดีดีเด้อนี่ ทาดีบ่ หนูที่หนูแต่งหน้านี่จะเป็นการแต่งหน้า ออกไปข้างนอกเด้อหนูบ่ได้ปกติหนูแต่งหน้า สุกี้ stop it ข้างืดงืดอยู่นี่ ปกติแล้วหนูแต่งหน้า หนูสิแต่งหน้าออกไปข้างนอก ค่ะ อันนี้แต่งหน้านี่เฮ็ดให้ หน้ามันผ่องน่ะ เฮ็ดให้หน้ามันผ่อง เฮ็ดให้หน้ามันแบบ bright bright คือเกาหลี เครื่องสำอางก็หลายโพดอยู่เกาหลีทาก็ได้ ก็ทาทั่วไปนี่ล่ะเขาเจ้าว่าอย่าทาแรงว่าซั้น เขาเจ้าว่าเวลาเราแต่งหน้าเราอย่าทาหน้าแรง เบิ่งหนูบ่ได้ทาคอดอกหนูใส่ชุดมาแล้วมื้อนี้มันหนาวหนูก็เลยอาบน้ำหนูก็ทาครีมหนูย้านผิวมันแห้งอะค่ะหนูย้านผิวมันแห้งหนูก็ทาครีมใส่เสื้อผ้าก่อน บ่อยากปล่อยมันได้โดน ทาก็ทามันหนูก็ ทามันเข้าหน้าจั่งซี้ล่ะทาธรรมดา แล้วก็อันนี้ มันเขาเอิ้นว่าอีหยังก่อนนี่ คอนซีลเลอร์ คอนซีลเลอร์เอาไว้ปกปิดบ่ พุ่นเด้ เฮ็ดคือในคลิปเด้ เอาทาลงไปพุ่น อันใดมันงามก็เฮ็ดลงไป เฮ็ดคือจั่งเขาเฮ็ดในคลิปแต่งหน้าน่ะแหม เฮ็ดคือจั่งในคลิปที่เขาคลิปแต่งหน้าน่ะแหม เฮ็ดคือเขาเนี่ยเพื่อออกมาแล้วมันงาม หนูเลยอยากหัว เห็นเขาเฮ็ดก็เฮ็ดง่ายๆว่าติบัดเจ้าของเฮ็ดน่ะนะ ออกมานึกว่ามันผีเอาห่อ มื้อนี้วันจันทร์เด้อค่ะ มื้อนี้วันจันทร์อากาศหนาว แม่ก็บอกว่าอยู่อุดรก็เริ่มหนาวค่ะ หนูบ่ได้เฮ็ดแนวกิน อย่าลืมหนูเด้อล่ะ อย่าลืมหนูเด้อล่ะพี่น้องซุผู้ซุคนค่ะ มันอยู่กับปัดไปจั่งซี้ล่ะ อันนี้ก็ อันแนวรองพื้นอันของ Naked นะ นี่เบอร์นี่ล่ะ แต่ก็สิมีคนมาถามหนูอยู่ล่ะว่าเบอร์ใด สุกี้นี่มันกวนอีหลีเดะ กวนพ่อกวนแม่กวนอยู่หั่นล่ะ สิว่าสาวอุดรคือสิแต่งหน้าหนาแท้ว่าติ อันนี้อันนั้นของแม็ก อันนี้สีเข้ม อันนี้สีเข้ม สุกี้ shut up สีเข้มหนูสิเอามาแต้มกราม เพราะว่าหนูเป็นคนกรามใหญ่ สาวอีสานก็กรามใหญ่จั่งซี้ คนมันกรามใหญ่เนาะ พ่อกับแม่พากินข้าวเหนียว เขาบอกว่าอย่ากินข้าวเหนียวหลายหลายมันสิกรามใหญ่พะนะ บ่ทันแล้วล่ะค่ะ มันใหญ่มาแต่เกิดแล้ว ใหญ่ขึ้นมาแม่ก็ยำข้าวป้อนแล้ว เอี่ยเว้ามานี่ โอ้ย อันตอนหนูกลับบ้านนะ อันหนูไปเห็นแม่เขาเจ้ายำข้าวป้อนลูก ยำนะ หนูว่า โอ๊ย คือยำป้อนจั่งซี้ จะขี้เดียดนี่ หนูว่า แม่หนูว่าจั่งซี้ โอ๊ย อย่าสิหาว่าเลย ใหญ่มาก็ญ้อนแม่อันยำข้าวป้อนนี่ล่ะ พอเว้ามา อีหลีบ่แม่ ว่าอย่าเว้าจั่งซั้นหลาย แต่หนูก็บ่ได้ว่าหนูก็เว้าไปซื่อๆนี่ล่ะ หนูบอกว่าอยู่หากออกข้างงอนต่อเด้อบาดนี้ แม่หนูก็หัวว่าซั้น โอ้ย ใหญ่มาก็ญ้อนแม่ยำข้าวป้อนนี่ล่ะว่าติ ยำข้าว กะแม่เราเนาะ เราก็บ่ขี้เกียจล่ะ ตอนเราก็เด็กน้อยอยู่เราก็บ่รู้ล่ะ แต่ตอนยำให้ตอนนี้หนูก็บ่กินล่ะ <laughs> แม่นบ่ล่ะ เอ้า ผู้ใดสิกินก็กินโลด ยำป้อนตอนนี้นะ หนูเว้าเรื่องตอนนี้นะ ตอนน้อยๆมันก็ เด็กน้อยมันก็บ่รู้เรื่องเนาะ ค่ะ แล้วก็ทาไป อันนี้มันเป็นสีเข้ม อันนี้เป็นสีเข้มค่ะ หนูเอาไปมาทากรามมันซื่อ เพราะว่ามันกรามมันใหญ่ เขาบอกว่าเอาไว้ลบเหลี่ยม กับเอาไว้ทาตรงขอบสันหูดังนี่แหม ให้มันหูดังโหน่งๆพะนะ ทาอีกก่อน ย้านมันบ่โหน่ง มีคนถามหนูว่าหนูไปเฮ็ดหูดังบ่ หนูบ่ได้เฮ็ดหูดังเลยค่ะ หนูอัน พ่อกับแม่ให้มา ให้มาส่ำนี้ล่ะ ให้มาส่ำนี้ บ่ได้ให้มาหลาย แต่น้องดังหนู น้องหนูมันดังแมบเดะ แต่ผมมันดกดก คนมาเฮาเกิดมาจั่งซี้ล่ะ เฮาก็เฮ็ดบุญมาบ่ส่ำกัน ผู้ใดเพิ่นให้มาจั่งใดก็เอาจั่งซั้นล่ะเนาะค่ะเนาะ ดีแล้วโชคดีที่เกิดมาครบ 32 ค่ะ หนูก็มาเฮ็ดให้เบิ่ง จั่งใด ทาเรียบร้อยแล้ว หนูสิทาหยังลงไปอีกก่อนน้อบาดนี้ โอ้ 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 ทาอันนี้แหม แนวอันทาแก้ม อันนี้ของหนูซื้ออยู่นี่ดอก หมู่มาขายให้ตอนไปเฮ็ดงาน ของ Mary Kay ของ Mary Kay ของ Mary Kay ก็อันมันเป็นเนื้อครีมนะ หนูก็ปัดลงไปก่อน มันค่อยสิได้ติดโดนๆ มื้อนี้เราสิมาเป็นสาวเกาเหลาเกาหลีกันเด้อ หนูไร้สาระแหน่จักหน่อยช่วงนี้ หนูบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อ หนูเมื่อย หนูเมื่อยมา 2-3 มื้อแหม เป็นแบบบ่มีแฮง มื้อวานตื่นเกือบ 10 โมงเช้า บ่ได้ไปเฮ็ดงาน แบบตื่นขึ้นมาหนูก็บ่มีแฮง หนูก็ละเมื่อย หนูละบ่มีแฮงเฮ็ดคลิป เริ่มเข้าที่หรือยัง เขียนคิ้วก่อน ก่อนอื่นก็เขียนคิ้วก่อน เขียนคิ้วหนูเอาแบบนี้ล่ะ มันเป็นแบบนี้หนูเขียนคิ้ว คิ้วหนูก็หายหมดแล้วล่ะ อย่าว่าหนูเด้อ ต่อไปหนูกลับไปหนูจะไปเฮ็ดสักใหม่ อยู่ได้ปีเดียวหนึ่งพะนะ โอ้ ได้ 2 ปี เว้าไปเว้ามาเขาเลยสิว่าปากเป็น อยู่ได้ 2 ปีอยู่ค่ะ ปีที่ 2 หมดแล้วนี่ ครบรอบกลับบ้านพอดี สักคิ้วสามมิติอยู่ได้ 2 ปี ไผสิอยู่ได้ 5 ปีก็ซ่าง หนูบ่เชื่อ เพราะว่าหนูไปสักมาแล้ว มันอยู่ได้ 2 ปี หนูเขียนแบบนี้ล่ะ มันเขียนง่าย หนูเขียนได้หมดล่ะค่ะ เขียนทั้ง ส หนูเขียน ส หนูก็เขียนได้ ตอนนี้กำลังสิเที่ยงแล้วจักหน่อย ไปกินข้าวก่อนสิไปหาหมอ ไปตรวจมะหลอกมะเร็ง ไปตรวจโรคประจำปีอะค่ะ เมื่อย หนูย้านหนูอายุยังบ่ฮอด 40 อยู่ ย้านเซ็ตกล่องดองก่อนอยู่ เว้าบ่ได้เด้เนาะ คนเฮา มันฮู้แต่มื้อเกิดแหม บ่ฮู้มื้อตาย แต่ที่แน่ๆ หนูว่าเฮ็ดความดีไว้หลายๆ เฮ็ดความดีไว้หลายๆ มันก็สิเป็นภูมิคุ้มกันเฮา หนูบ่ไปด่าไปอันนั้นผู้ใดดอก หนูย้านมันบาป อันเก่าหนูล่ะ หนูสิไปหาซื้อใหม่ มื้อนี้สิไปหาเลาะนำเด้อ หนูก็สิ คันเพิ่นให้ใช้สีอันนี้ รอบขึ้นไปเทิงอันตาก่อน เพื่อจะให้มันเป็นบล็อก เพื่อให้มันเป็นระหว่างคิ้ว นี่แหม มันสิได้เป็นจั่งซี้ กลับบ้านหนูสิไปหาทำบุญ เห็นคนเห็นข่าวในเฟซบุ๊ก โอ้ย เหลือโตนเขา คนบ่มีสิอยากสิกิน เว้ามาหนูละเศร้า ทาเรียบร้อยแล้ว ก็ทาคือเก่านั่นล่ะ เอ้า เว้าอีกแล้วก็ทาอีกก่อน เขาเจ้าบอกหัวตาต้องทาสีอ่อนๆ เด้อ ทาหัวตาต้องทาสีอ่อนๆ อย่าทาสีเข้มมันสิเป็นนางพันธุรัตน์ หนูแต่งหน้าง่ายเด้ หนูบ่แต่งหน้ายาก หนูแต่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว บางคนก็แต่ง 5 นาทีหนึ่ง เร็วกว่าหนูอีก เพราะว่าเขาเจ้ามือโปรนะ หนูก็แต่งของหนูไปจั่งซี้ล่ะ หนูสิใส่สีนี้ สีนี้ ปัดขาว ไปหาหมอสิแต่งหน้าสีอ่อนๆ คิดฮอดบ้านบ่คะ ผู้ใดอยู่ต่างประเทศคือหนู คิดฮอดบ้านบ่ หนูละคิดฮอดบ้าน ยามลมหนาววีวียามใดหนูละคิดฮอดบ้านโลด คิดฮอดไปหาเก็บบักขามหวานนำทุ่งนา ไปหา ยามลมมันพัดจั่งซี้เนาะ มันเริ่มแห้งมา แล้วหนูก็สิลงสีนี้ขึ้นมาเข้มๆ จักหน่อย ไปหาขุดอีปงอีปูยามเกี่ยวข้าว โอ้ ม่วน เป็นสาวบ้านนอก ม่วนเด้ ยามซั้นก็บ่ต้องคิดหยังหลาย ปัดเข้าเด้อ อย่าปัดออก ลงมาตาราง สีเดียวกัน เสร็จแล้วหนูเขียนคิ้วก่อน เออ บ่แม่น เขียนขอบตาก่อน ส่ำนี้ล่ะ มื้อนี้บ่ติดขนตาดอก อันนี้ก็ลืมให้เบิ่งอะ คือเก่าหั้นล่ะของแม็ก ยังบ่ทันได้หมดอยู่ พอแล้ว เขียนมาบ่ฮอดหัวตาเดะ แล้วแต่เทื่อเด้อ ปกติก็เขียนรอบหัวตาหั้นล่ะ ก็ปัด ปัด ปัด มื้อนี้แต่งเบาๆ พู้นเดะเพิ่นว่า มื้อวานสุกี้สวกตา เกือบแม่นตาบอด ถ้ามันบ่คาเกือบนี่แม่นบอดคัก สูนว่าซั้น มองเห็นนางน้อยน้อย มองเห็นท่อแมงมี่อะ เกือบแม่นได้ล้ำกัน เจ็บ น้ำตาไหลอยู่ตั้งเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงพู้น มันเจ็บ มันบ่เซาไหล หนูบ่ติดขนตาเพราะว่าหยังว่าติ หนูย้านเขาให้ถอด หนูถอดเสื้อ บัดนี้มันเป็นเสื้อคอ อันคอเต่านี่นะ หนูย้านขนตาหนูหลุด หลุดมาแล้วมันสิบ่มีขน มันสิบ่มีกาวต่อ มันสิบ่เกิ่งกัน อายเขา เพิ่นว่า ปัดอีกก่อน อันนี้ อันแนวปัดกรามนี่ล่ะ แต่หนูบ่ทาแป้งเด้อ หนูบ่ทาแป้ง เพราะว่าหนูทาส่ำนี้มันก็หนาพอแฮงแล้ว มันก็เนียนพอแฮงแล้ว หนูว่า หนูก็เลยบ่ทาแป้งค่ะ อันนี้น่ะมันเป็นสองสี เฮ็ดให้หน้าเราเรียว เพิ่นว่า มันจะปิดกราม ปิดกรามเรา เพิ่นว่า หนูนี่ล่ะว่าเอง บ่ดอกเขาพาว่า เว้าไปก็ว่าหาหนู ก็ว่าหนูจิกหลิกจอกหลอก งามบ่งามก็ซ่างมันเถาะ ปัดอีกรอบหนึ่ง แล้วตามด้วยอันใด ตามด้วยอันนี้ เฮ็ดให้หน้าเราวิ้ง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 คือเกาหลี แต่ว่าถ้าสาวอุดรใส่แล้วอาจจะเป็นเกาลักไปจั่งซั้น เพราะว่า มาแต่บ้านโคก โคกอีโดย ก็เลยสิน่าสิบ่ทันสมัย อันนี้มันสิเฮ็ดให้รูดังเราเป็นวิ้ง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 น่ะแหม โอ้ เสียงเก้าอี้ก็ได้ เนี่ย สิได้ไปหาซื้อเก้าอี้ใหม่อยู่ เสร็จแล้วโบ๊ย เบิ่งอันนี้ซื้อลิปสติกกับซื้ออันแนวสอเขียนขอบปากหนู มันชื่อว่าจั่งใดรู้บ่ Oh honey ว่าซั่น and then lipstick มันบอกว่า kinda sexy Oh honey kinda sexy พู้นเดะ รวมกันบัดนี้ เบิ่งหนูทาได้สองเทื่อมันเบิดแล้วบ่ มันทาได้ส่ำนี้ติหรือว่าจั่งใด มันคือน้อยแท้นี่ ทาสองเทื่ออีหลีเดะ หนูบ่ได้เว้าอีเล่น ทาได้สองเทื่อนี่ ได้ส่ำนี้ล่ะ มันกินไปแล้วนี่ เบิ่งมันดูมันกินนี่ ทาสองเทื่อก็กินแล้ว อ๊ะ เสียดายเงินเดะ เอาไปคืนซะบ่ เอาไปคืนบอกว่าจั่งใดรู้บ่ สิบอกว่ามันกิน ทาได้สองเทื่อมันกินแล้วติ หนูสิบอก อยู่อเมริกา <laughs> ซื้อหยังมาจั่งซี้ เสื้อผ้าจั่งซี้ มีคนบอกหนูว่า เวลาเราซื้อแล้วเราซื้อมาเราเอามาลองใส่ อย่าแกะป้ายออกไปงานจั่งซี้ เพราะว่าเสื้อผ้าลางเทื่อมันก็แพงเนาะ ชุดไปงงไปงานจั่งซี้มันก็แพง เขาบอกว่าอย่าแกะป้ายออก เราใส่ไปแล้วก็เอาไปคืนมื้อต่อมา เขาว่า หมด หมดแล้วนี่ สามเทื่อ อิหยังคือสิมาหมดไวหมดวากะด้อ สามเทื่อ หมดแล้วพะนะ เบิ่งเข้ากันบ่ ปากส่ำมะแจ พู้นเดะ ป้ายเขา ไปจำเขามา ช่วงนี้เห็นในอินเทอร์เน็ตหลาย ว่าสาวอีสาน คนอีสานบ่ดีหม้องใด ภูมิใจกะด้อ เลยเกิดเป็นคนอีสานนะ คนอีสานเฮ็ด มันเป็นจั่งใดสีปากหนู คนอีสานตั่วเฮ็ดอิหยังให้ประเทศตั้งหลาย เบิ่งทรงผมหนูดู อ้ายเลาก็จ่มอยู่บ่เซาว่ามื้อใดผมหนูสิยาวพะนะ เห็นมันยาวยามใดก็ยาวยามนั่นล่ะ จั่งแม่นถามดูหนูว่ะ นึกว่ามัน อ๋อ ทรงผมนี่คือมาทรงคุณหญิงป้าแท้เนาะบาดทีนี้ คุณหญิงป้ามาเอง พูดละสุกี้ไหม เอา งงละงงละงงสั่น กะซ่างมันเถาะ ผมมันสั้นข้างใน เด้ เข้าแล้วเด้ เป็นช่างมาก่อนอยู่เด้ล่ะ เป็นช่างเสริมสวยมาก่อน ผมหนูมันสิเป็นคล้ายๆว่าอันหยังก่อ มันบางอะแหม ผมมันบางแล้วมันจะเห็นหนังหัวเรา เวลาเราจะเฮ็ดให้มัน แบบมัน ผมมันสิเห็นหนังหัวแม่นบ่ เวลาเราก็สิ หนูได้ตัวนี้มา เราก็ฉีดตัวนี้เฮ็ด มันสิเฮ็ดให้หัวเราแบบบ่เห็นหนังหัว มันสิเฮ็ดให้หนังหัวเราแบบ คือผมดกจั่งซี้นะ นี่ตัวซอยของหนู อ๋อ นี่แบบนี้นะ มันสิมีเป็นผงแบบนี้ ถูกกว่า อันนี้นะแพง แพงกว่า อันนี้แพงกว่า อันนี้หนูไปซื้ออยู่ร้านแถวบ้านถูก 100 กว่าบาท อันนี้น่ะ 1,000 กว่าบาท เฮาก็ฉีด เฮาก็ฉีดไป เฮาอยากให้แบบผมมันหนาแม่นบ่ เฮาอยากให้ผมมันหนาจั่งซี้ เฮาก็ฉีด เฮาก็ฉีด ฉีดให้มันหนา มันสิเป็นสีดำ หม่องอยากให้มันหนา มันบาง เฮาก็ฉีด ฉีด ฉีด บ่แม่น อยากให้มันหนาซื่อๆ บ่แม่นอยากให้มันบาง หนูเว้าผิด เริ่มไปแล้วหนูก็ได้ เป็นจั่งใด แต่งหน้าสาวอุดร เอาหน้าแบบแต่งเกาหลงเกาหลีนะคะ อันนี้มื้อนี้หนูบ่ติดขนตา ถ้าติดขนตามันก็สิเด้งกว่านี้อยู่ แต่มื้อนี้แต่งไปส่ำนี้ซะก่อน หนูสิไปหาหมอ เวลาหมอบอก เวลาอันหมอบอกถอดเสื้อนะ เฮือนหนูก็รกๆ อันทางนี้บ่อยากหันไปทางนี้นะ เจมส์นอนอยู่ นี่ เห็นบ่ นางเล่น นางบ่อยากออกกล้อง นางธิดา ค่ะ หนูก็เลยต้องหันไปทางนี้ อันนี้หม่องเก็บของหนูดอก ชุดเสื้อผ้าเต็มค่ะ มื้อนี้หนูสิลาไปแล้วเด้อ หนูสิไปหาหมอแล้ว มันสิสวย หนูหิวข้าวพร้อม หนูสิไปกินข้าวก่อนสิไปหาหมอค่ะ นี่ล่ะ ทรงผมจักหน่อยมันก็สิยาวแล้วค่ะ มื้อนี้ส่ำนี้ซะก่อน ป๊าด หน้าอกแหม ใส่เสื้อตัวนี้มันยังแต่อันโซ่อยู่ค่ะ เขาสิว่า ก็ซ่างมันเถาะ มันเป็นของปลอม มันบ่แม่นของจริง ค่ะ นี่ล่ะสีลิปหนู หนูจะให้เบิ่ง แต่บางคนสิถามพี่โรสสีหยังอีก พี่สีหยังนี่ อันอีหยังนี่มันคือแนมบ่เห็น เบอร์อีหยังเกาะ เบอร์ A36 ค่ะ เบอร์ A36 มันคือแนมบ่เห็นนี่ เบอร์ A36 เด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดถาม ว่าแต่เฮาอันเฮ็ดหยังปุ๊บนี่ก็สิมีคนถามมาเด้ว่าอิหยัง ค่ะ ค่ะ มื้อนี้สาวอุดรสิลาไปส่ำนี้ล่ะ ลาไปซะก่อนส่ำนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาก็มาเจอกันใหม่ค่ะ มื้อนี้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โชคดีสู่ผู้ทุกคนเด้อ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ หนูก็ขอโทษหลายๆ ที่หนูบ่ได้ลงคลิปโดนเติบเกือบเป็นอาทิตย์พุ้นล่ะ ค่ะ หนูลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ